เปิดเรตติ้งเกมรักทรยศ VS ลมพัดผ่านดาวหลังออนชนกัน เรียกได้ว่าหนักใจแทนคนดูเลยแหละค่ะ หลังละครหลังข่าวล็อตวันพุธพฤหัสบดีของช่อง สาม ช่อง เจ็ด สนุกสูสีกันจนเลือกดูไม่ถูก เพราะช่อง สาม ก็ได้ส่งละครรีเมค เรื่องดังจากต่างประเทศ อย่างเกมรักทรยศนำแสดงโดยแอนทองประสม อนันดาเอเวอริงแฮม และเป็นการพลิกบทมารับบทนางร้ายครั้งแรก ของแพทริเซียทันชนกกูดมาลงจอ ซึ่งออนแอร์มาได้ ห้า ตอนแล้ว ในขณะที่ช่อง เจ็ด ก็ส่งละครเรื่องใหม่อย่างลมพัดผ่านดาว นำแสดงโดยอ้ำพัชราภา ประกบกับสองพระเอกหนุ่ม ติ๊กเจษฎาพร และเข้มหัสวี ออกมาให้ได้ติดตามกันเป็นตอนแรก ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรตติ้งสูสีกันสุดๆ เพราะลมพัดผ่านดาว เปิดตัวที่เรตติ้ง สองจุดเก้า ในขณะที่เกมรักทรยศเฉือนเอาชนะไปที่เรตติ้ง สามจุดสอง โดยจะต้องบอกเลยว่าเป็นละครเพียงไม่กี่เรื่องของช่อง สาม ที่สามารถเอาชนะช่อง เจ็ด ได้ แต่เรื่องแบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันแบบยาวๆ เพราะช่อง สาม ออนแอร์มาได้หลายตอนแล้ว ในขณะที่ช่อง เจ็ด เพิ่งจะลงจอ ก็คงต้องรอให้ออนแอร์ไปอีกสักพักก่อน ว่าเรตติ้งจะสามารถขยับขึ้นได้อีกเท่าไหร่